ทำสัญญาได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับได้ไปจองที่ไหนมาหรือยังคะไปจองกับอีก dealer หนึ่งแล้วแต่ว่าผ่านมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้มีไฟแนนซ์หรือว่าจะขอทำสัญญา ลูกค้าโทรเข้ามาค่ะประมาณประมาณห้าโมงเย็นของวันศุกร์ที่แล้วนะคะเขาก็โทรมาแต่ว่าด้วยลักษณะการโทรเหมือนเขาพูดไม่ไม่ค่อยเก่งนะคะเป็นผู้ชายก็เอ่อฮัลโหลพี่ครับผมดูเป็นผมดูรถคอร์สครับอ่ะเราก็ถามไปว่าดูเป็นรุ่นไหนเขาก็แจ้งมานะคะว่าเป็นอ่าพรีเมียมหลังคาดำแต่เขาไม่ถามเงื่อนไขเลยนะคะเขาถามแค่ว่าทำสัญญาได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ครับเราก็เลยอ๋อลูกค้าได้ไปจองที่ไหนมาหรือยังคะก็เลยถามคำนี้ไปเลยนะคะก็แจ้งมาว่าได้ไปจองกับอีก dealer หนึ่งแล้วแต่ว่าคือตอนนี้ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้มีไฟแนนซ์หรือว่าเซลล์เนี่ยติดต่อกลับมาเลยนะคะว่าจะขอทำสัญญาก็คือลูกค้าเนี่ยทำเป็นร้าน car care ค่ะอายุยี่สิบแปดปีนะคะเอ่อเขาก็แจ้งมาเลยว่าผมจะออกร่วมกับแฟนนะครับแฟนเป็นพยาบาลเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอถามพี่เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่ามันเป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็แจ้งเรามาไม่มีอะไรนะพี่แฟนผมพยาบาลชำนาญการด้วยเราก็เลยถามพี่อาร์มค่ะว่าพี่อาร์มคะพี่อาร์มช่วยหนูให้ได้แบบไปเร็วที่สุดเนี่ยคือเมื่อไหร่ลูกค้าก็ไม่ยอมทำออนไลน์ด้วยนะคะเหมือนเหมือนไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมจะต้องไปเปิดบัญชีออนไลน์ทำไมจะต้องยืนยันตัวตนอย่างเงี้ยค่ะเราก็รับปากกับลูกค้าเลยค่ะเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยว่าวันจันทร์แน่ๆพี่วันจันทร์หนูจะไปหาพี่ตั้งแต่เช้าเลยไปถึงนะคะไปถึงที่ที่ car care ลูกค้าเราก็แบบเอ๊ะลูกค้าอายุยี่สิบแปดปีเราก็เจอแล้วล่ะแล้วเราก็มองหาแบบอันแฟนพี่ยุใสค่ะแฟนพี่ยุใสค่ะ นี่เด้แฟนผมก็คือแบบแฟนเขาแบบว่าห่างกันมากเลยนะคะ ทีนี้พี่พยาบาลเนี่ยค่ะก็แกเป็นคนพูดเยอะมากค่ะแล้วแบบยังไม่ได้ทำสัญญาเลยนะคะแล้วก็พูดไปลูกสาวแกเรียนอะไรก็เลยจับใจความสำคัญได้นะคะว่าคือลูกแกเนี่ยเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรงเลยนะคะก็คือไม่สามารถมาเรียนมหาลัยได้ต้องเรียนที่บ้านนะคะซึ่งแกจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเหมารถตู้มาหามาหามาเรียนหรือว่ามาสอบเนี่ยค่ะประมาณเดือนละ หกพัน บาทแกก็เลยมองว่าเออในการที่เราผ่อนรถเนี่ยมันมันสามารถแบบ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงได้รถเลยนะคะ แจ้งเรามาว่าเฮ้ยเต้ลูกค้าตอนนี้ผู้ออกเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีอันนี้สำคัญมากเลยก็คือว่าเวลาเราทำสัญญาเช่าเช่าร้านหรือทำอะไรย้อนหลังอะค่ะ ให้ลูกค้าเนี่ยไป กรอกอายุเมื่อเมื่ออดีตอะค่ะคือสมมติอายุยี่สิบแปดปีเช่าร้านมาแล้วสามปีเนี่ยให้ลูกค้ากรอกในสัญญาเนี่ยคือยี่สิบห้าปี แล้วก็ในสัญญาเช่าเนี่ยมันจะมีวันออกบัตรออกโดยอะไรเนี่ยค่ะซึ่งลูกค้าหนูอะค่ะก็ถ่ายบัตรประชาชนใหม่อีก ก็กรอกตัวนั้นมาผิดอีกวันออกบัตรอ่ะเช่าร้านเมื่อปีหกสี่แต่ออกบัตรเมื่อปีหกหกเนี่ยค่ะมันก็ไม่ make sense เราก็ต้องแก้ไขกันอยู่ตรงนั้นค่ะตั้งแต่ประมาณ เที่ยงจนจนประมาณเกือบสี่โมงเย็นนะคะเพื่อที่ทำตรงนั้นลูกค้าก็แบบ เขาก็เล่าให้เราฟังนะคะว่าเมื่อตอนเช้านี่เองเนี่ยเพิ่งมีไฟแนนซ์โทรมาแต่เขาอะก็บอกว่าเขาปฏิเสธไปแล้วเพราะว่าเอ่ยเสื้อใจโตแล้วโตกับไว้พร้อมไอ้มัก เอี้ยงก็ได้ให้ไอเฮ็ดประกันไอก็เฮ็ดแต่ว่าให้ไอดาวจักบาทบอกมาเลยโตให้ไอหาเอกสารให้สิหามาให้ตอนนี้เลยเฮ็ดให้ไอพันได้บ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคเราก็ตั้งมั่นตั้งหมอในตัวเองว่าเราจะต้องทำเคสนี้ให้ได้นะคะทีนี้เอ่อเราเนี่ยไม่ได้กังวลเรื่องเงื่อนไขที่ลูกค้าดาวเพราะลูกค้าดาวสามแสนคือค่อนข้างเยอะเลยแต่เราแบบมาเครียดเรื่องแบบระหว่างที่แกพูดเนี่ยค่ะเหมือนแกจะหลุดอะไรบางอย่างที่แบบ แมนบนอแบบ ติดบนอคือคือไงแต่นอคือบอกมึงสีนออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลูกค้าเปิดร้าน car care รายได้เนี่ยก็คือแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนพี่พยาบาลที่เป็นพยาบาลชำนาญการเนี่ย รายรับเนี่ยห้าหมื่นเก้าพัน แต่ว่าคงรับจริงๆในใบเสร็จอ่ะ หกพัน บาทค่ะซึ่งออก Yaris Cross นะคะก็อนุมัติมาเลยนะคะเคสนี้ก็โชคดีที่ได้รถเป็น full supply นะคะก็เหมือนลูกค้าเขาก็มีความประทับใจในความไวนะคะแล้วระหว่างทางที่กลับมาแอป ที แอล ที ก็ล่มอีกคือเราก็ไม่สามารถที่จะแบบส่งงานได้ในตอนนั้น คือถ้าจะอยู่รอกับลูกค้าเนี่ยรอส่งงานเพื่อที่จะรอแก้ไขสถานการณ์หน้างานเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ปรากฏว่า ผ่านมาประมาณสองทุ่มนะคะผลก็อนุมัติค่ะ เซลเต้โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สาม หก สาม อยากได้รถใช้งานนึกถึงเราโตโยต้าเป็นหนึ่ง
โตโยต้าเป็นหนึ่ง ดูแลใส่ใจคุณ